ไม่เป็นเมียโทรตามนั่งอยู่นู่น <laughs> กว่าจะขี่มาถึงก็ใช้เวลาอยู่ ก็เลยเอาแกลลอนมาผมก็ว่ายน้ำเป็นแต่ผมไม่ผมไม่กล้าโดดลงไปตัวเปล่าไงกลัวจมเหมือนกัน ก็เลยเอาแกลลอนมานั่ง ให้ปลอดภัยไปก่อนเด้อ
มันจะเป็นที่ปฐม
ผมยังถามเขาเลยที่ไม่จบศพปกติศพต้องจมเนี่ยต้องรอขึ้นอืดถึงจะลอยผมผมยังคิดอยู่ว่าทำไมเขาไม่จมเพราะว่าเห็นพูด
ไอ้ไอ้น้องไอ้น้องคนเมื่อกี้มันว่ามันวิ่งมาดูคนแรกเปล่าวะ
คนที่ว่า
มันเป็นเหมือนเส้นตรงไหนกว่า มันไม่ใช่เหมือนไม่ใช่
เราเห็นครั้งสุดท้ายมา
เมียโทรตามไงผมเลยมาผมไม่เห็นคนแรกหรอกเมียโทรไปตาม
มืดยัง
ก็คนมืดแล้วนะ
ประมาณกี่โมง
บ้านเมียเขาบอกไงว่าเอามีคนจมน้ำเดี๋ยวเมียโทรไปบอกเลยขี่รถปื๊ดมาเลย
เราใช้กี่โมงกี่โมง
ผมไม่ดูนาฬิกาแล้วนะประมาณ
ประมาณกับ
ประมาณประมาณเนี่ยประมาณ
ประมาณ
สองทุ่มเลยป่ะ
เฮ้ยไม่ถึง
ถึงไหมไม่น่าถึงนะ
นั่งอยู่ลำธารทุ่ม
นี่เดี๋ยวเขาโทรมา
ถึงทุ่มดี
ก็มาถึงปุ๊บก็บอกเอาแกลลอนมาแกลลอน
นี่คืออะไรรับได้
ผู้บาดเจ็บเปลี่ยนเริ่มต้นรับแจ้งขาผิดลูก บาดเจ็บตรวจสอบแจ้งพนักงานยี่สิบห้า
เอาเข้าวัดเลยนะ ยังไม่ติดใจนะเดี๋ยวไปลงประจำวันนี้ให้นะ
เนี่ยนมอยู่จะหายไปป่ะ นมกินไปสองกล่องดูนะ กินนมไปสองกล่อง ตายจนได้ ตายไว้โอ้ย
มานานแล้วเหรอ
ตกหรอกตกก็โทรไปเรียกได้อะไรที่งงมาเนี่ย กี่โมงประมาณ
ตกตก
ตอนลงมาผักใหญ่
ตกเริ่มอะไร
หกชั่วโมงถึงจะลอยนี่ไม่มันลอยเร็ว
โทรมาสายแพ้วไอ้แพ้วอ่ะสายแพ้วแพ้วประมาณกี่โมงก็เรียกมึงอ่ะ
ไม่ใช่
ป่าอางก็เรียกมึงประมาณกี่โมง
ถุงโป่ง
มาสักพักเองอ่ะ ไม่ได้ดูในกา
ทางก็เพิ่งกลับมากลับมาจาก
ร้อยเวรมาแล้ว
มานานแล้วเหรอ ตกหรอกตกก็โทรไปเรียกได้อะไรที่งงมาเนี่ย กี่โมงประมาณ
เอาน่องอุ้มใส่
ตอนตอนที่เห็นเหตุการณ์หมายถึงว่าเขาเขาเขาจมไปยังเขาเสียชีวิตยัง
ก็ไม่รู้ไม่รู้อ่ะนี่ก็ไม่รู้แต่ว่ามันลอยขึ้นมาแล้ว
หรือว่าเขาลอย
นี่ก็ไม่รู้อ่ะ
เขาหายไปนานไหมครับ
เพราะว่าหายไปแค่แป๊บเดียวนะเพราะว่าก็ ก็ จะเอาลูกหลานด้วยไง
หมายถึงว่าเขาตะโกนขอความช่วยเหลือใช่ไหมครับ
เออ
แล้วก็วิ่งรีบวิ่งไปดูเลย
ตอนที่ว่าขอความช่วยเหลือไอ้แผวก็ขอไอ้คนที่ว่าบ้านหลังข้างหลังนู่นไง
ครับ
มันได้ยินมันก็เลยไปเอาไอ้ไฟหัวมามาส่ง มาส่งแล้วมันก็เลยเห็น เห็นยายอางก็ลอยแล้วไงแล้วมันก็เลยวิ่งมาวิ่งมาแล้ว